สวัสดีครับ step นี้ก็จะเป็น step ของการเตรียมอุปกรณ์ลงแผงบอร์ดนะครับ ตัวแผงบอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็นแผงบอร์ดสี่เหลี่ยม ซึ่งผมจะใช้เป็นตัวแผ่นพลาสวูดนะครับ ที่หนาประมาณ 10 มิลนะครับ ก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมตามนี้นะครับ ขนาดก็จะเป็นขนาด 43 เซนนะครับ ด้านนี้นะครับ 43 เซนแล้วก็ด้านกว้าง 36 เซนนะครับ อันนี้ผมเป็นขนาดที่ผมดีไซน์เพื่อที่จะใช้สำหรับยัดเข้าไปในตู้นะครับ เพื่อให้ใส่ในตู้ได้นะครับ ก็ต้องไม่ใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับคนที่จะใช้วัสดุอื่นก็ได้นะครับ วัสดุอะไรก็ได้เอามาทำเป็นกระดานแผงบอร์ด แต่ตัวนี้ที่ผมเลือกใช้เพราะว่ามันสวยนะครับ มันสวยมัน สะอาดดี ส่วนระยะในการวางอุปกรณ์ ผมจะมีแบบให้นะครับ ให้ดูอ้างอิงตามแบบ จะเป็นระยะว่าแบบที่ให้ไปนะครับ เป็นไฟล์ PDF หลังจากที่เรารู้ขนาดนะครับ จากไฟล์อ้างอิงแล้ว แล้วก็ขีดเส้นนะครับ ก็จะขีดเส้น ขีดเส้นเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันวางแล้วมันจะได้ขนาดตามนี้ ในคลิปวิดีโอทั้งหมดผมจะอ้างอิงตามขนาดที่ผมกำหนดนะครับ โอเค หลังจากที่เราตีเส้นขีดเส้นแล้วก็เริ่มวางอุปกรณ์ตามนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่า terminal นะครับ ก็จะเอาไว้ต่อสายไฟที่จะต่อออกไปภายนอกนะครับ ก็คือต่อไปที่พวกปุ่มสวิตช์ พวกตัวกล่องหยอดเหรียญ ตัวหยอดแบงค์นะครับ ต่อไปที่พวก solenoid พวกปั๊มต่างๆนะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้เขาเรียกรางโปร่ง เป็นรางที่เอาไว้ใช้เก็บสายไฟนะครับ ผมจะวางสี่มุมนะครับ วางเพื่อที่เราจะเดินสายไฟแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีฝาปิดนะครับ มันก็จะดูเรียบร้อยสวยงาม ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้เรียกว่า PLC ผมเลือกใช้รุ่น FX2N14MR เป็น Mitsubishi นะครับ Mitsubishi ตัวนี้อุปกรณ์ทั้งหมดจะมีลิงก์ให้นะครับ ให้ดูลิงก์การซื้ออุปกรณ์ตามเอกสารที่ให้ไปนะครับ เป็นไฟล์ Excel PLC ต่อมาเป็นรีเลย์นะครับ ตัวนี้รีเลย์นะครับรีเลย์ผมจะวางไว้ 4 ตัว 1 2 3 4 ซึ่งผมจะใช้สำหรับรับคำสั่งจาก PLC แล้วก็ให้มาสั่งรีเลย์ก่อนนะครับ แล้วเอารีเลย์เนี่ยมาสั่งอุปกรณ์ต่างๆ เช่น solenoid เปิดปิดน้ำเปิดปิดลม ปั๊มโฟม อะไรเหล่านี้นะครับ ก็จะเรียงตัวเลยนะครับ ตัวนี้ฉีดน้ำฉีดโฟม ตัวนี้น้ำล้างมือ ตัวนี้เป่าลม ตัวต่อมาตัวนี้ magnetic นะครับ magnetic ตัวนี้เป็น magnetic ที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศนะครับ ใช้กับแอร์ก็จะทนกระแสได้สูงกว่ารีเลย์ผมก็จะเลือกใช้ตัวนี้สำหรับการควบคุมปั๊มฉีดน้ำนะครับ โดยผมจะใช้ร่วมกับตัวปลั๊กไฟนะครับ ก็คือปลั๊กไฟตัวนี้ก็คือเราจะเอาสายไฟเนี่ยเดินมาที่ปลั๊กไฟนะครับ เวลา PLC ออกคำสั่งสั่งให้ปั๊มทำงาน มันก็จะสั่งรีเลย์ตัวนี้ แล้วรีเลย์ตัวนี้ก็จะมาสั่งตัวนี้ให้ on นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะวิ่งมาที่ปลั๊กปลั๊กตัวนี้เราจะเอาไว้สำหรับเสียบปั๊มฉีดน้ำนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น main breaker นะครับ ตัว main breaker ผมจะใช้ขนาด 15 แอมป์นะครับ เพราะว่าปั๊มจะใช้กระแสอยู่ประมาณ 10 ถึง 11 แอมป์นะครับ ตัว main breaker มันจะมี step ก็คือตั้งแต่ 10 แอมป์แล้วมันก็กระโดดมาเป็น 15 แอมป์เลย เพราะนั้นก็เลยเลือกใช้ตัว 15 แอมป์หากมีเกิดการลัดวงจรนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดเลือกใช้เป็น Panasonic นะครับ ตัวต่อมาก็เป็น terminal สำหรับเอาไว้ต่อสาย ground แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น power supply ขนาด 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นยี่ห้อ Meanwell นะครับ ขนาด 35 วัตต์ มันจะเขียนเป็นรุ่น LRS-35-24 นะครับ ก็คือขนาด 35 วัตต์ 24 โวลต์ ตัวต่อมาก็เป็น power supply เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นขนาด 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะอยู่บนแผงบอร์ดชุดนี้นะครับ เราจะ wiring นะครับ เดินสายไฟว่าสายไฟเส้นไหนต่อไปที่ไหนอย่างไรใน step ถัดไปนะครับ